สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อพีช ผมเป็นนักลงทุนและผู้ให้ความรู้ในโลกของ Crypto เคอเรนซีและบล็อกเชน ผมมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างความเข้าใจ และนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล เพื่อช่วยให้ทุกคนสามารถตัดสินใจลงทุนได้อย่างมั่นใจ และมีความรู้มากขึ้น ทำไมผมถึงสนใจ Crypto ผมเชื่อว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ ที่เทคโนโลยีบล็อกเชนจะกลายเป็นหัวใจหลักกอของการเงินอ และการทำธุรกรรมมอในอนาคตการลงทุนใน Crypto ไม่ได้เป็นเพียงโอกาสในการทำกำไรแต่ยังเป็นการมีส่วนร่วม ในนวัตกรรมที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลกเราได้เห็นมาแล้วว่าบิตคอยน์ อีธีเรียมและเหรียญอื่นๆ ไม่เพียงแต่เป็นสินทรัพย์การลงทุน แต่ยังเป็นตัวแทนของการกระจายอำนาจ และความเป็นอิสระทางการเงิน เป้าหมายการลงทุนของผม หนึ่ง การเติบโตและการปกป้องพอร์ต ในการลงทุนผมมองหาโอกาสที่จะ